ถ้าเธอฮู้แล้ว เธอสิซื้ออยู่บ่
บ่เฮาซื้อบ่ได้ก็คนมันติดแบล็คลิสต์ ไปแล้วพ่อมนวนล่ะพี่น้องเอ้ย สวัสดีค่ะพี่น้องมาพ้อกับโกมดเต็นท์มังกรสาขาโนนสูงเมื่อนี้โกมดมีรถครอบครัวมานำเสนอเลยจ้ะ Toyota Fortuner สองจุดสี่ ซี ซี ออโต้ตัวนี้รถปี สองห้าหกสาม พี่น้อง เลขไมล์แล่นอยู่ เจ็ดหมื่นสองพัน เด้อพี่น้องนี่ อ่าเดี๋ยวสตาร์ทให้ฟัง อ่าเครื่องฟิตสตาร์ทติดง่าย ฟังก์ชันพวงมาลัยลายไม้เบาะตึง อยากให้พี่น้องมาเบิ่งภายในแล้วก็ด้านหลังนำกว้างขวางนั่งได้เจ็ดคนพี่น้องนี่สามเบาะเด้อนี่สามตอนเลย คนข้างๆกว้างขวางพี่น้องเบาะปรับไฟฟ้านี่ ปรับไฟฟ้าอืดอาดอืดอาดบ่แม่นเสียงอึ่งอ่างเด้พี่น้องเสียงปรับเบาะ <laughs> รถคันนี้โกมดขายอยู่แปดแสนเก้าหมื่นบาทโอนให้พ่อพี่น้องบ่ได้ไปโอนเองเด้จัดการให้เบิดสุสิ่งสุอย่างเรียบร้อยพี่น้องจ๊ะอยากได้รถคันนี้มาหาโกมดอยู่เต็นท์มังกรสาขาโนนสูงจังหวัดอุดรธานีมาตามคลิปโกมดได้รถถูกแน่นอน